สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยอมรรัตน์กันอีกครั้งนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการแบ่งยุคสมัยตามประวัติศาสตร์สากล เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการแบ่งยุคสมัยตามประวัติศาสตร์สากลนะคะ เราก็จะสามารถแบ่งออกเป็นสองช่วงสมัยใหญ่ๆด้วยกัน คล้ายกับการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยก็คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ โดยในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็ยังสามารถแบ่งย่อยออกเป็นยุคหินกับยุคโลหะ ในขณะที่สมัยประวัติศาสตร์ในที่นี้นะคะ คุณครูก็จะพูดถึงในสองยุคสมัยก็คือ การแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ตะวันออก กับการแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ตะวันตกค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ องค์การยูเนสโกได้มีการกำหนดอายุสมัยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสมัยก็คือสมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ในสังคมนั้นยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกเรื่องราวของตนเอง แต่จะมีผู้คนจากสังคมอื่นได้เดินทางผ่านเข้ามา แล้วก็ได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูทีละยุคกันเลยนะคะในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่รู้จักใช้ตัวอักษร ยังไม่มีเอกสารใดๆที่จะจดบันทึกเรื่องราวให้มนุษย์ยุคหลังได้ทราบ ดังนั้นการศึกษาเรื่องราวในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จึงต้องอาศัยการสันนิษฐานและการตีความจากหลักฐานทางโบราณคดี หรือหลักฐานทางสภาพแวดล้อมเป็นหลัก โดยการแบ่งยุคสมัยในช่วงก่อนประวัติศาสตร์สากล เราจะสามารถแบ่งออกเป็นยุคหินและยุคโลหะ ในขณะที่ยุคหินเองยังแบ่งย่อยออกได้เป็นยุคหินเก่า หินกลาง แล้วก็หินใหม่ ในยุคหินเก่านี้นะคะ ก็ยังสามารถแบ่งย่อยออกได้อีก เป็นยุคหินเก่าตอนต้น ยุคหินเก่าตอนกลาง แล้วก็ยุคหินเก่าตอนปลาย โดยเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ในยุคนี้จะเริ่มทำจากหินอย่างง่ายที่เราเรียกว่าหินกระเทาะหรือกำปั้น พอมาในช่วงของยุคหินเก่าตอนกลาง เครื่องมือหินเหล่านี้เริ่มมีความแหลมคมมากขึ้น มีการประดิษฐ์ด้ามขึ้นมา พอมาตอนปลาย เครื่องมือส่วนใหญ่นอกจากทำจากหินแล้ว ยังมีการเพิ่มกระดูกสัตว์ เข็มเย็บผ้า และหัวลูกศรเพิ่มขึ้นอีก ยุคต่อมาค่ะคือยุคหินกลาง ในยุคหินกลางนี้ เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนใหญ่ยังคงทำด้วยหิน แต่มีความประณีตมากขึ้น นอกจากนี้ยังรู้จักการทำเครื่องจักสาน หรือเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆประกอบ ลักษณะการดำรงชีวิต มนุษย์ในยุคนี้เริ่มรู้จักการเลี้ยงสัตว์ มีการเพาะปลูกแต่ยังคงเล่ร่อนอยู่ นิยมเล่ร่อนไปตามแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ต่างๆ อาทิเช่นตามชายฝั่งทะเล สภาพสังคมในยุคนี้จะเป็นยุคของสังคมล่าสัตว์ มีการประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก ยุคต่อมานะคะก็คือยุคหินใหม่ โดยในยุคนี้เครื่องมือเครื่องใช้จะมีความประณีตขึ้น ทำจากหินกระดูก เขาสัตว์ที่สำคัญ เช่น ขวานหินด้ามไม้ เคียวหินเหล็กไฟด้ามไม้ ลักษณะการดำรงชีวิต อาศัยอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้าน มีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ รู้จักตั้งหลักแหล่งบริเวณลุ่มน้ำต่างๆ นอกจากนี้ยังรู้จักการทำเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องจักสาน มีการแลกเปลี่ยนค้าขายระหว่างกัน สภาพสังคมในยุคหินใหม่ เป็นสังคมเกษตรกรรมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีการจัดสถานะทางสังคม และมีการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจระหว่างชุมชนเกิดขึ้น นอกจากนี้นะคะ มนุษย์ในยุคหินใหม่ยังมีความเชื่อในเรื่องของการประกอบพิธีกรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อบูชาสิ่งเหนือธรรมชาติ หลักฐานที่สำคัญ อาทิเช่น Stonehenge ในประเทศอังกฤษ สันนิษฐานว่าเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ และเป็นเครื่องมือทางดาราศาสตร์ของมนุษย์ในยุคหินใหม่นั่นเองค่ะ ยุคต่อมานะคะก็คือยุคโลหะ ยุคโลหะนี้จะแบ่งเป็นยุคสำริดและยุคเหล็ก โดยในยุคสำริดนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบ ส่วนใหญ่เป็นส่วนผสมระหว่างทองแดงกับดีบุก ระหว่างทองแดงกับดีบุกนะคะ ก็จะมีหลักฐานพบว่ามีการค้นพบทองแดงก่อนดีบุกนั่นเอง โดยเฉพาะที่บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส นอกจากนี้ยังมีการพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากดินเผา หิน และแร่ต่างๆ สภาพสังคมในยุคสำริดนี้เป็นลักษณะของชุมชนเมือง มีการจัดระเบียบทางสังคมเป็นชนชั้นต่างๆ และเป็นสังคมที่พัฒนาสู่ความเป็นรัฐ สำหรับยุคต่อมานะคะก็คือยุคเหล็ก ในยุคเหล็กนี้เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนใหญ่ มีการนำเหล็กมาหลอมเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ สภาพสังคมในสมัยนั้น เมื่อมีการผลิตเหล็กได้ก็จะทำให้สามารถสร้างกองทัพได้ และนำไปสู่การพัฒนากลายเป็นอาณาจักรในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในตอนที่สอง ในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์สากลค่ะ สวัสดีค่ะ